สวัสดีครับ ผมนายวรินทร์ กินชื่นนะครับ ผมจะมาทำเพลานะครับ เพลาล้อเล็กครับ ครับ ต่อมาสเก็ตมานะครับ ไป line plane ครับ สร้างวงกลมมาครับ ขนาด 3.5 นะครับ 3.5 5 มิลลิเมตรครับ มาเราไป extrude มานะครับ extrude ไป 84 มิลนะครับ เป็นจาก mid plane นะครับ โอเคครับ 84 84 ดิ 4 ดิ 84 โอเคครับ ถูกครับ โอเค ต่อมาจะทำช่องเสียบมันนะครับ เอาไปที่สเก็ตเหมือนเดิมครับ ถูกครับ 1 คูณ 1 นะครับ ด้านนี้ครับ ถูกครับ ไปเราจะไป extrude cut มันนะครับ extrude cut ไป 10 มิลนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อมาเรา mirror มันนะครับ mirror มันจาก line plane mirror สะท้อนข้าม line plane นะครับ เป็น extrude cut โอเคครับ เรียบร้อยครับ เสร็จครับผม ขอบคุณครับ